ในส่วนของ detail รายละเอียดผมว่าเขาทำออกมาได้สวยเลยนะครับเนี่ย ในส่วนของหัวเนี่ยผมว่ามันอาจจะดูตลกไปหน่อยนึงนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไซโซซตี้ครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่เลยครับผมโมเดล Shin Godzilla งานของเซกานะครับผมนี่เลยครับงานของเซกานี่เขาก็จะทำมาเป็นสองแบบนะครับผมมีครีบสีแดงนะครับผมแล้วก็ครีบสีม่วงครับส่วนอันนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะครับผมแต่ตัวไม่มีกล่องนะครับส่วนกล่องมันก็จะหน้าตาแบบนี้ครับนี่เลยกล่องก็จะเป็นกล่องสีแดงๆนะครับผมในส่วนของกล่องเนี่ยครับก็จะทำออกมาเหมือนกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นครีบสีแดงกับครีบสีม่วงนะครับกล่องจะเหมือนกันนะครับส่วนเราจะสังเกตได้ยังไงนะครับว่าในกล่องเนี่ยมันเป็นตัวสีแดงหรือตัวสีม่วงนะครับผมให้ดูเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะครับนี่เลยเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าเป็นสีแดงหรือสีม่วงโอเคเรามาดูโมเดลกันเลยครับ นี่อันนี้ครีบสีแดงนะครับผม นี่เลย สวยอยู่นะผมว่าตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมตัวไม่ใหญ่มาก นี่เลย อันนี้ก็ครีบสีม่วงครับ ในส่วนของ action นะครับก็เหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะครับต่างกันที่สีแค่นั้นเองครับผม นี่ แล้วเขาก็จะมี นี่มาให้ครับ อันนี้เป็นที่รองหางนะ ที่รองหางแบบนี้ครับผม นี่แต่ถามว่าถ้าไม่ใส่ที่รองหางได้ไหมก็ได้นะครับผม หางมันแข็งแรงนะครับมันไม่มีปัญหานะครับถึงแม้เราจะเอาฐานเนี่ยมาลองไว้หรือไม่ลองไว้นะครับผม ก็ไม่มีผลต่อการตั้งโชว์นะครับผมแต่ใส่ไว้มันก็สวยดีไง อ่ามันก็ดูครบครบชุดดีนะครับผมนี่ แล้วก็ตัวสามารถเอาออกมาจากฐานได้นะครับนี่เลย ฐานก็เป็นฐานเรียบๆนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะ ฐานสีดำๆนะครับเป็นพลาสติก นี่ ตัวสีแดงก็เหมือนกันนะครับผม นี่เลยเอาออกมาจากฐานได้นะครับผมนี่ โคตรเท่ ส่วนตัวเนื้องานของตัวโมเดลเนี่ยครับเนื้องานโมเดลก็จะเป็น PVC ตันๆนะครับผม ตัวโมเดลก็จะ มีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองดู detail ใกล้ๆกันนะครับไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับผมดูกันใกล้ๆนะครับนี่ในส่วนของ detail รายละเอียดผมว่าเขาทำออกมาได้สวยเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น detail ในส่วนของครีบนะครับผมแล้วก็ detail ส่วนหางนะครับผมหางเขาก็จะทำออกมายาวๆนะครับเหมือนในหนังเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัว Shin Godzilla เนี่ยเป็นก็อดซิลล่าที่หางยาวมากครับผมนี่เลยในส่วนของปลายหางนะครับก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับเนี่ย detail นะครับนี่เลยครับ สวยเลยนะ ราคาไม่แพงด้วยครับผมผมซื้อมาตัวละเก้าร้อยห้าสิบเองครับผมไม่ถึง หนึ่งพัน นะนี่เลย ในส่วนของหัวเนี่ยผมว่ามันอาจจะดูตลกไปหน่อยนึงนะครับผม มันอาจจะดูตลกไปหน่อยนะครับ ในส่วนของฟันก็ เป็นซี่ๆอย่างนี้นะครับ นี่เลยก็เป็นการดีไซน์ของ SEGA นะครับผมที่ทำโมเดลอันนี้ออกมา อ่า ส่วนที่เหลือผมว่าโอเคนะ ส่วนที่เหลือโอเคเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าอกแขนขานะครับ หางครีบโอเคเลยนะครับ เต็มสิบผมให้ แปดจุดห้า เลยครับผม การลงสีก็โอเคนะครับ สวยเลยสวยเลย ตั้งโชว์นี่ได้เลยนะครับผม ตั้งโชว์สวยๆได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูครีบสีม่วงกันบ้างครับ นี่เลย ครีบสีม่วงก็เหมือนกันนะครับผม ต่างกันอย่างที่ผมบอกไปว่ามันต่างกันแค่สีเท่านั้นเองนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่เลยครับ ผมขอหักจุดเดียวนะ ส่วนหัวครับผม ส่วนหัวมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับผม มันจะดูตลกตลกนิดนึงนะ ตรงหัวเนี่ย อ่า ส่วนฟันก็ฟันยิ้มแฉ่งมาเลยครับ นี่เดี๋ยวมาดูฟันตัวสีแดงอีกตัวหนึ่ง นี่ฟันเขาก็จะเรียงสวยมาเลยนะครับผม ถ้าเป็น Shin Godzilla ในหนังเนี่ย ฟันเขาก็จะยาวๆนะครับ แล้วก็เรียงกันแบบสเปะสปะนะครับผม จะไม่เรียงเป็นระเบียบแบบนี้นะครับ ก็เจ้าโมเดลของ SEGA เนี่ยครับ Shin Godzilla เขาทำออกมาแค่ร่างเดียวนะครับผม นั่นก็คือร่างที่สี่นะครับผม หรือชื่อว่า คามาคุระซังนะครับผม ที่จริงมันมีทั้งหมดสี่ร่างนะครับผม ตามในหนังนะ ร่างแรกมันจะโผล่มาแค่หางนะครับผม อยู่ในทะเลนะ ยังไม่เห็นเต็มๆตัวนะครับผม โผล่มาแค่นั้นเลยแค่หาง ส่วนร่างที่สองนี่ก็มีชื่อว่าคามาตะคุงนะครับผม จะเริ่มขึ้นบกมาแล้ว อ่า แต่ยังยืนสองขาไม่ได้นะครับผม จะต้องคลานไปกับพื้นอยู่นะครับผม สำหรับคามาตะคุง ส่วนร่างที่สามเนี่ยครับ ก็เริ่มวิวัฒนาการแล้วครับผม ก็สามารถที่จะเริ่มยืนสองขาได้แล้วนะครับผม แล้วก็มีชื่อนะครับ ชื่อว่าฮินากาวะคุงนะครับผม สำหรับร่างที่สามนะ ส่วนร่างที่สี่ก็คือร่างนี้เลยครับผม เป็นร่างที่โตเต็มที่นะครับผม ชื่อว่าคามาคุระซังนะครับผม โคตรเท่โคตรโหด พลังทำลายล้างสูงมากเลยนะครับผม ในส่วนของการปล่อย Atomic Breath นะครับผม ในหนังเขาจะมีฉากที่เป็น อ่า epic อยู่นะ เขาจะค่อยๆปล่อยความร้อนออกมานะครับผม มันจะเป็นควันสีดำๆก่อนนะ จากนั้นก็เริ่มเป็นเปลวไฟครับผม เขาจะพ่นลงพื้นเลยนะครับ พ่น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 ไปเรื่อยๆ จากนั้นเขาก็จะค่อยๆโฟกัสความร้อนนะครับ มารวมอยู่ในจุดเดียวนะครับผม จนกลายเป็นเลเซอร์สีม่วงๆนะครับ ที่เราเห็นในหนังนะครับผม นี่เลย บอกเลยเลเซอร์นั้นมันทั้งแรงแล้วความร้อนสูงมันตัดได้ทุกอย่างเลยนะครับผม จะเห็นว่าตึกเนี่ยโดนตัดไปเป็นสิบสิบตึกเลยนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ Shin Godzilla เนี่ยก็โดนระเบิดนะครับ โจมตีจากข้างบนนะครับผม ก็คือเครื่องบินปล่อยระเบิดลงมานะตรงนี้ อ่า ชุดแรกก็โดนนะครับผม Shin Godzilla นี่เลือดสาดเลยนะครับผม ต่อมา Shin Godzilla ก็ได้วิวัฒนาการตัวเองไปอีกนะครับ โดยการปล่อย Atomic Breath นะครับ ออกมาจากครีบหลังนะครับ ออกมาจากตรงเนี้ยครับ เนื้อข้างในนะครับ นี่นะครับผม ไม่ใช่จากครีบนะ ไม่ใช่จากปลายครีบแต่เป็นเนื้อข้างในครีบอีกนะครับ นี่เลย ก็จะปล่อยออกมาทำลายสิ่งที่โจมตีมาจากด้านบนนะครับผมโคตรโหด ต่อมาในส่วนท้ายของเรื่องนะครับผมเหมือนว่าพลังงานของชินก็อดซิลล่าเนี่ยจะเริ่มหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าการปล่อย Atomic Breath จากครีบเนี่ยครับจากส่วนด้านหลังเนี่ยครับเหมือนว่าจะใช้พลังงานเยอะเป็นพิเศษนะครับผมชินก็อดซิลล่าก็เลยรวบรวมพลังงานครับจากส่วนหลังเนี่ยไล่ไปถึงหางนะครับผมนี่แล้วก็ปล่อยออกมาที่ปลายหางนะครับนี่เลยเหมือนช่วยกันโจมตีนะครับผม ปล่อยออกมาจากปากที่หนึ่งจากหางที่หนึ่งนะครับผมช่วยกันโจมตีนะโคตรโหดเป็นก็อดซิลล่าที่สามารถพลิกแพลงแล้วก็วิวัฒนาการตัวเองได้นะครับจากสถานการณ์ที่ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขันนะครับก็จะทำการวิวัฒนาการตัวเองนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับผมบอกเลยว่าในหนังนี่สนุกสุดๆนะครับผมก็ในหนังก็จะกลับไปสู่ความดั้งเดิมนะครับผมที่ก็อดซิลล่าเนี่ยต่อสู้กับมนุษย์เท่านั้นนะครับปกติหนังก็อดซิลล่าที่เราดูดูกันทุกวันเนี่ยครับก็อดซิลล่าก็จะไปสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนู้นตัวนี้นะครับผมแต่ในส่วนของก็อดซิลล่าเนี่ยครับผมชินก็อดซิลล่าก็จะต่อสู้กับมนุษย์โดยตรงเลยนะครับผมไม่มีสัตว์ประหลาดตัวอื่นเลยนะเหมือนกับภาคแรกเลยนะครับผมภาคแรกก็จะเป็นก็อดซิลล่าปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับผมก็จะไม่มีสัตว์ประหลาดเลยครับเป็นก็อดซิลล่าใส่เดี่ยวกับมนุษย์นะครับ โอเคก็มีเท่านี้เลยนะครับผมสำหรับ detail ของเจ้าชินก็อดซิลล่างานของเซกานะครับผมแล้วก็เรื่องราวคร่าวๆนะครับสำหรับหนังเรื่องชินก็อดซิลล่าปี สองพันสิบหก นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเอาพี่ชินเข้าตู้กันเลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมเปิดตู้สักครู่นะครับ อันนี้เป็น Godzilla Singular Point นะครับผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะไปดูกันได้ครับรู้สึกจะ สามพัน วิวแล้วครับผมผมดีใจมากๆเลยครับผม นี่เลยพี่ชิน Godzilla ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ตัวสีม่วง ชื้ออ่า เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมผมก็ขอจบการรีวิวแบบง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะครับผมไว้รอติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากคุณชอบโปรดกดไลค์และฝากกด Subscribe ให้ช่อง Sai Society ด้วยนะครับ สนใจโมเดล Godzilla ไปตั้งโชว์ที่บ้าน สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Hope Right Now รับหิ้วของเล่นทุกอย่าง สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอ Pre-order และยังมีของเล่นอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโมเดลจากภาพยนตร์ ฟิกเกอร์อนิเมะ สามารถดูสินค้าตามที่แฟนเพจโพสต์ไว้ได้เลยครับ